ความทุกข์ไม่เคยเกิดจากสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มักเกิดจากการที่ใจของเรายึด เก็บ และตีความสิ่งเหล่านั้นมากเกินไป เมื่อใจคิดวนซ้ำ ความกังวลก็เพิ่มขึ้น ความเครียดก็หนักขึ้น และเราก็เหมือนถูกผูกมัดด้วยความรู้สึกที่ถ่วงเอาไว้โดยไม่รู้ตัว หนทางคลายความเครียดเริ่มต้นที่การหันกลับมาสังเกตใจ มองดูความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่ผลักไส และไม่ยึดติด เพียงยอมรับว่าความรู้สึกนั้นกำลังเกิดขึ้น แล้วค่อยๆ ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ใจที่เคยหนักก็จะเบาลง ใจที่เคยกังวลก็จะสงบลง การหายใจอย่างมีสติเป็นเครื่องมือที่ง่ายและทรงพลัง แค่เราสูดลมหายใจเข้าอย่างรู้ตัว พอลมหายใจออกอย่างช้าๆ ใจก็จะกลับมาสัมผัสกับปัจจุบันขณะ ความคิดฟุ้งซ่านก็ลดลง ความสงบก็เกิดขึ้น และเมื่อใจสงบ ความทุกข์ที่เคยก่อนแน่นก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปเอง ทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ แต่ก็สามารถดับได้ที่ใจ เมื่อเรารู้จักวิธีปล่อยวาง รู้จักอยู่กับปัจจุบัน และให้ใจได้พักจากความคิดที่ไม่จำเป็น ความสุขและความสงบที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นจากภายใน เมื่อเรามองเห็นว่าใจคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง เราจะเริ่มเข้าใจว่าความเครียดไม่ใช่ศัตรูที่อยู่ภายนอก แต่เป็นเพื่อนที่มาเตือนว่า เรากำลังแบกอะไรบางอย่างไว้หนักเกินไป การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน ไม่กดข่ม ไม่ผลักไส คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ใจเบาขึ้น หลายครั้งเราพยายามวิ่งหนีจากความเครียด ใช้สิ่งบันเทิงมาบดบังความรู้สึก ใช้งานยุ่งๆมาทำให้ลืม แต่ในที่สุดเมื่อเงียบลง ความรู้สึกที่เราไม่อยากเจอก็ยังกลับมา ทางออกที่แท้จริงจึงไม่ใช่การหนี แต่คือการยอมรับว่าใจเรากำลังเหนื่อย กำลังแบก แล้วหาวิธีวางมันลงอย่างช้าๆ การฟังเสียงหัวใจตัวเองเป็นอีกวิธีหนึ่ง บางครั้งเรามัวแต่ฟังเสียงภายนอก ฟังความคาดหวังของคนอื่น จนลืมไปว่าความต้องการแท้จริงของใจเราคืออะไร เมื่อเรากลับมานั่งเงียบๆ ฟังใจตัวเองอย่างจริงใจ เราจะพบว่าหลายปัญหาที่ทำให้เครียด ไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิด แต่เป็นใจที่ทำให้มันใหญ่เกินจริง สิ่งสำคัญคือการฝึกปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งทุกอย่าง แต่หมายถึงการวางความคิดที่ไม่จำเป็น วางความยึดติดที่ฉุดรั้งใจ เมื่อเรารู้จักปล่อยให้สิ่งที่ควรผ่านไปได้ผ่านไป ใจก็จะโปร่งโล่งเหมือนฟ้าใส ไม่ถูกเมฆหมอกของความเครียดบดบัง อีกวิธีที่ช่วยได้คือการอยู่กับปัจจุบัน เพราะหลายครั้งใจเราวิ่งไปในอดีต เสียดายเรื่องที่แก้ไม่ได้ หรือวิ่งไปข้างหน้า กังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผลลัพธ์คือเราไม่ได้อยู่กับตอนนี้ที่แท้จริง การหันกลับมาอยู่กับสิ่งเล็กๆ เช่นการหายใจ การเดินช้าๆ การมองต้นไม้ การฟังเสียงนก จะค่อยๆดึงใจให้กลับมาสงบในปัจจุบัน และความเครียดก็จะเบาบางลง อย่าลืมว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การกำจัดทุกปัญหา แต่เกิดจากการที่ใจเรียนรู้จะอยู่กับสิ่งต่างๆ อย่างเบาๆ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ เราก็มีอิสระที่จะดับมันได้ที่ใจ และความสงบที่แท้จริงก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้ทุกวัน ความเครียดเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เพราะตราบใดที่ยังมีชีวิต เรายังต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน และสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือใจของเรา ถ้าใจเราอ่อนโยนกับตัวเอง ไม่กดดันจนเกินไป ความเครียดก็จะไม่กลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นความสุข หลายคนมักคิดว่าการจัดการความเครียดต้องเริ่มจากการแก้ปัญหาทั้งหมดให้ได้ก่อน แต่ความจริงแล้วปัญหาในชีวิตไม่มีวันหมดไป เมื่อแก้ปัญหาหนึ่งเสร็จ ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นอีก เหมือนคลื่นในทะเลที่ซัดเข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไม่ใช่การหยุดคลื่น แต่คือการเรียนรู้ที่จะโต้คลื่น ลอยตัวอยู่กับมันโดยไม่จม ใจที่เครียดเหมือนแก้วน้ำที่ถูกใส่หินลงไปเรื่อยๆ ยิ่งใส่มากก็ยิ่งหนัก จนวันหนึ่งแก้วอาจแตก การรู้จักปล่อยความคิดและอารมณ์บางอย่างเหมือนการหยิบหินออกทีละก้อน ทำให้แก้วไม่แตก ใจก็ไม่พัง เราจึงยังสามารถยิ้มและก้าวต่อไปได้ การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่ช่วยได้อย่างมหาศาล เพราะสติทำให้เราเห็นว่าความคิดเป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เมื่อเรามองความเครียดด้วยสติ เราจะเห็นว่ามันก็แค่ปรากฏการณ์หนึ่งที่มาแล้วก็ไป เหมือนลมที่พัดเข้ามาแล้วก็ผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องยึดมันไว้จนแน่นอก แต่แค่รับรู้แล้วปล่อยให้มันไหลผ่าน ใจก็กลับมาเบาได้ ในชีวิตประจำวัน เราสามารถสร้างพื้นที่เล็กๆ ให้ใจได้พัก ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเงียบๆสัก5 นาที การจิบชาอย่างมีสติ การฟังเพลงเบาๆ หรือการเขียนบันทึกความรู้สึกลงในกระดาษ สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อทำบ่อยๆ ใจจะค่อยๆ เข้มแข็งขึ้น และความเครียดก็ไม่สามารถครอบงำเราได้ง่ายอีกต่อไป อย่าลืมว่าการยอมรับตัวเองก็สำคัญ หลายครั้งที่เรามีความเครียด เพราะเราคาดหวังสูงเกินไป เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป หรือด่าทอตัวเองเมื่อทำพลาด แต่ถ้าเราเปลี่ยนมามองตัวเองด้วยความเมตตา ยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์เป็นเรื่องธรรมดา ใจก็จะค่อยๆเบาและอ่อนโยน ความทุกข์ก็จะสลายไปเหมือนหมอกยามเช้า สุดท้ายนี้ ความทุกข์จะยังคงเกิดขึ้นเสมอ แต่เมื่อเราเข้าใจว่ามันเกิดที่ใจ และดับที่ใจ เราก็จะไม่หวั่นไหวต่อมันมากเหมือนเดิม เราจะมีพื้นที่ว่างในใจให้ความสงบได้เบ่งบาน และมีพลังที่จะเผชิญทุกสิ่งในชีวิตด้วยรอยยิ้ม ความทุกข์และความเครียดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่เข้ามาสอนใจเรา หากมองให้ดี ทุกครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น เราจะได้เรียนรู้บางสิ่งเกี่ยวกับตัวเองเสมอ บางครั้งมันสอนให้เราอดทน บางครั้งมันสอนให้เราปล่อยวาง และบางครั้งมันสอนให้เรามองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม ใจที่วุ่นวายเหมือนน้ำที่ถูกคนจนขุ่น ยิ่งเราดิ้นรนอยากให้น้ำใส เรายิ่งทำให้น้ำขุ่นมากขึ้น วิธีเดียวที่จะทำให้น้ำใสไม่ใช่การพยายามควบคุมมัน แต่คือการปล่อยให้มันนิ่ง ใจก็เช่นกัน ยิ่งเราพยายามบังคับไม่ให้เครียด ความเครียดก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเรารู้จักหยุด หายใจลึกๆ แล้วมองใจอย่างที่มันเป็น ความสงบก็จะกลับมาเอง ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ข่าวสารมากมาย เสียงรบกวนรอบตัว ใจของเราจึงมักเหนื่อยง่าย เหนื่อยเพราะเปรียบเทียบ เหนื่อยเพราะคาดหวัง เหนื่อยเพราะพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การรู้จักสร้าง พื้นที่ว่าง ให้กับใจจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการปิดโทรศัพท์สักพัก เดินเล่นโดยไม่ต้องทำอะไร หรือแค่ยิ้มกับตัวเองหน้ากระจก สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือการพักผ่อนที่แท้จริง หลายครั้งที่เราคิดว่าความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างในชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่ความจริงแล้วความสุขไม่ได้รอเราอยู่ในอนาคต ความสุขซ่อนอยู่ในปัจจุบัน อยู่ในการยิ้มเล็กๆ อยู่ในการได้กอดคนที่รัก อยู่ในลมเย็นที่พัดผ่านผิว เพียงแต่ใจเรามักมองข้ามไปเพราะมัวแต่จมอยู่กับความคิดและความกังวล เมื่อใจได้เรียนรู้ที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความเครียดก็จะคลาย เพราะความเครียดส่วนใหญ่เกิดจากการวิ่งไปในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือหันกลับไปจมอยู่ในอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ปัจจุบันคือช่วงเวลาเดียวที่เราสัมผัสได้จริง และเป็นพื้นที่เดียวที่เราสามารถหาความสงบได้ อย่าลืมว่าใจเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกก็ยิ่งแข็งแรง หากเราฝึกใจให้รู้จักปล่อย รู้จักยอมรับ รู้จักอยู่กับปัจจุบัน ใจก็จะค่อยๆเติบโตขึ้น และพร้อมรับมือกับความทุกข์ทุกรูปแบบ แม้มันจะเกิดขึ้นอีก แต่มันก็ไม่อาจทำร้ายเราได้เหมือนเดิม ทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ และดับได้ที่ใจ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้จริงๆ เราจะไม่วิ่งหนีความทุกข์อีกต่อไป แต่จะมองมันอย่างอ่อนโยน ปล่อยให้มันมา ปล่อยให้มันไป และเปิดพื้นที่ให้ความสุขที่แท้จริงได้เบ่งบานในใจของเรา ทุกครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น มันเหมือนสัญญาณที่บอกให้เราหันกลับมาดูใจ แต่ส่วนใหญ่เรามักเลือกวิ่งหนี เลือกกลบด้วยสิ่งเร้า เลือกทำเป็นไม่รู้สึก จนใจถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ การหันหน้ามองความทุกข์ตรงๆ ด้วยความกล้าหาญและความอ่อนโยน จึงเป็นหนทางที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ความทุกข์เปรียบเหมือนแขกที่มาเยือน มันอาจจะไม่ใช่แขกที่เราต้องการ แต่มันก็เข้ามาเคาะประตูใจเรา ถ้าเราไม่เปิด มันก็จะเคาะอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าเราเปิด ต้อนรับ มองดูว่ามันมาเพราะอะไร เราก็จะรู้วิธีพูดคุยและปล่อยให้มันจากไป ใจก็จะกลับมาสงบอย่างเป็นธรรมชาติ การฝึกอยู่กับลมหายใจเป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุด แค่หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างผ่อนคลาย ใจก็จะค่อยๆกลับมาสู่ปัจจุบัน ทุกครั้งที่ความคิดฟุ้งซ่านพาเราไปไกล ลมหายใจจะดึงเรากลับมา ทุกครั้งที่ความเครียดกดทับ ลมหายใจจะปลอบใจเราเหมือนเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้ง นอกจากลมหายใจ การเดินอย่างมีสติก็ช่วยได้ เราไม่จำเป็นต้องเดินเร็วเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย แต่เดินช้าๆเพื่อสัมผัสทุกย่างก้าว รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น รู้สึกถึงลมที่พัดผ่าน รู้สึกถึงต้นไม้ที่โอบล้อม การเดินแบบนี้ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวของร่างกาย แต่เป็นการเดินทางของใจกลับคืนสู่ความสงบ ในบางช่วงเวลา การได้อยู่เงียบๆก็เป็นยารักษาใจ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ที่ทำให้ใจได้พัก ได้ฟังเสียงภายใน และได้เห็นความจริงของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราไม่หนีความเงียบ เราจะพบว่าความเงียบช่วยเยียวยาใจได้ดียิ่งกว่าคำพูดมากมาย อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยคลายความเครียดได้อย่างลึกซึ้งคือการรู้จัก ขอบคุณ แม้ในวันที่ยากลำบาก เรายังสามารถขอบคุณสิ่งเล็กๆที่มีอยู่รอบตัว ขอบคุณร่างกายที่ยังทำงานเพื่อเรา ขอบคุณคนรอบข้างที่ยังอยู่เคียงข้าง ขอบคุณธรรมชาติที่ยังมอบความงามให้เราได้เห็น การมองโลกด้วยสายตาแห่งความกตัญญูจะทำให้ใจอ่อนโยน และความเครียดก็จะเบาบางลงอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ใจจะค่อยๆรู้จักเส้นทางแห่งความสงบ ต่อให้มีความทุกข์ใหม่เกิดขึ้น ใจก็จะไม่หวั่นไหวเหมือนเดิม เพราะรู้แล้วว่าทุกข์ไม่ได้อยู่ถาวร มันมาเพื่อจากไป และสิ่งที่จะคงอยู่เสมอคือใจที่พร้อมรับมือ ใจที่รู้จักวาง และใจที่เปี่ยมไปด้วยความสงบ ความทุกข์อาจทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมืดมน แต่หากเราสังเกตดีๆ ความทุกข์ก็คือแสงไฟที่ส่องให้เราเห็นเส้นทางใหม่ เมื่อใจเราเหนื่อยจนถึงที่สุด ใจก็มักจะเริ่มถามหาความสงบที่แท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางกลับเข้าสู่ความสงบภายใน ในทุกขณะของชีวิต ใจเรามีสองทางเลือกเสมอ คือทางแห่งการยึดติดกับความคิดและอารมณ์ กับทางแห่งการปล่อยวางและกลับมาสู่ปัจจุบัน ถ้าเลือกทางแรก ใจก็จะเหนื่อย เหมือนแบกหินหนักไว้บนบ่า แต่ถ้าเลือกทางที่สอง ใจก็จะค่อยๆเบา เหมือนวางหินลงข้างทางแล้ว เดินอย่างอิสระ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์มากที่สุด ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง แต่คือความคิดที่เราใส่เพิ่มเข้าไป เราคิดวนซ้ำ เราคิดเกินจริง เราเติมเรื่องราวลงไปในใจจนมันหนักเกินจำเป็น เมื่อรู้เช่นนี้ เราก็สามารถฝึกที่จะมองความคิดเหมือนเมฆที่ผ่านท้องฟ้า เห็นมันมา รู้ว่ามันอยู่ และปล่อยมันไป โดยไม่ต้องเก็บทุกก้อนเมฆมาใส่ใจ บางครั้งการทำความเข้าใจกับความไม่แน่นอนก็ช่วยคลายความเครียดได้ เพราะความทุกข์มากมายเกิดจากการอยากให้สิ่งต่างๆคงอยู่เหมือนเดิม แต่ความจริงคือทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ ความสุขก็เปลี่ยน ความทุกข์ก็เปลี่ยน ไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอด เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ ใจก็จะผ่อนคลาย เพราะไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ การให้อภัยก็เป็นยาที่ช่วยรักษาใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยผู้อื่น หรือให้อภัยตัวเอง เพราะความโกรธและความรู้สึกผิดคือเชื้อเพลิงที่ทำให้ใจร้อนรุ่ม แต่การให้อภัยคือการดับไฟในใจ ทำให้พื้นที่ว่างภายในกลับมาเย็นและสงบ เราจะพบว่าเมื่อใจให้อภัยได้ ความเครียดและความทุกข์ก็หายไปพร้อมกัน ในบางวัน เราอาจพบว่าตัวเองยังคงกลับไปเครียดเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นธรรมชาติของใจ การฝึกจิตไม่ใช่การห้ามไม่ให้เครียดอีกเลย แต่คือการเรียนรู้ที่จะกลับมาสงบได้เร็วขึ้นทุกครั้งที่เครียด เหมือนนักดนตรีที่หมั่นซ้อมทุกวัน จนในที่สุดสามารถเล่นบทเพลงได้อย่างไพเราะโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป และเมื่อฝึกไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าใจเรากว้างขึ้น แข็งแรงขึ้น และอ่อนโยนขึ้นพร้อมกัน ต่อให้มีปัญหาใหญ่แค่ไหนเข้ามา ใจก็ยังมีพื้นที่สำหรับความสงบ เหมือนทะเลที่กว้างใหญ่ ต่อให้คลื่นซัดแรงเพียงใด ความลึกของทะเลก็ยังคงนิ่ง ความสงบในใจก็เช่นกัน มันไม่เคยหายไปไหน มันเพียงรอให้เรากลับมาเชื่อมต่อ บางครั้งใจเราเหมือนบ้านที่ไม่ได้จัดเก็บ มีของเก่า ความทรงจำเก่า ความเสียใจที่เราไม่เคยยอมปล่อย กองอยู่เต็มไปหมด ยิ่งนานวันก็ยิ่งทำให้บ้านแคบลง อึดอัดมากขึ้น การคลายความเครียดก็เหมือนการทำความสะอาดบ้านใจ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆวาง ค่อยๆปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ใจก็จะมีพื้นที่สำหรับความสงบและความสุขมากขึ้น การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเยียวยาใจ เพราะธรรมชาติไม่เคยรีบเร่ง ต้นไม้เติบโตอย่างช้าๆ ลมพัดอย่างอิสระ น้ำไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างสอนให้เราเรียนรู้จังหวะของชีวิต ว่าความเครียดไม่จำเป็นต้องรีบแก้ แต่สามารถคลี่คลายไปเองได้ถ้าใจเรายอมให้เวลา และไม่บังคับตัวเองเกินไป สิ่งเล็กๆ อย่างการยิ้มก็ช่วยเปลี่ยนพลังงานในใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ รอยยิ้มไม่เพียงเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัว แต่ยังเป็นเหมือนสัญญาณที่ส่งกลับไปบอกใจว่า ความเครียดหลายครั้งเกิดจากการที่เรามองแต่สิ่งที่ขาด ลืมมองสิ่งที่มี เมื่อเราหยุดและหันกลับมามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เราจะพบว่าชีวิตเรามีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ควรค่าต่อการขอบคุณมากมาย การได้อยู่กับครอบครัว การได้มีมิตรภาพดีๆ หรือแม้แต่การได้หายใจอยู่ในเช้าวันใหม่ สิ่งเหล่านี้คือของขวัญที่ช่วยปลอบใจให้เราอุ่นขึ้นเสมอ บางที ความเครียดก็สอนให้เรารู้จักความหมายของการพัก เพราะถ้าไม่มีวันที่เหนื่อยล้า เราอาจไม่เคยเห็นค่าของการได้หยุดพักจริงๆ เมื่อใจได้พัก ไม่ว่าจะพักด้วยการนอน การนั่งสมาธิ การฟังเพลงเบาๆ หรือการพูดคุยกับคนที่เข้าใจ ใจก็เหมือนได้ชาร์จพลัง และกลับมาแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ในที่สุด เราจะค่อยๆเข้าใจว่าใจที่สงบไม่ได้แปลว่าชีวิตไม่มีปัญหา แต่หมายความว่าแม้มีปัญหาอยู่ตรงหน้า ใจก็ยังสามารถตั้งมั่น ยังสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนโดยไม่หวั่นไหว และจากความสงบนั้นเอง เราก็จะพบคำตอบใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นตอนใจวุ่นวาย ทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ และก็ดับได้ที่ใจ เมื่อเราฝึกใจอย่างต่อเนื่อง ความสงบก็จะกลายเป็นเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราในทุกเส้นทาง และความเครียดก็จะไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นครูที่คอยเตือนว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมารักและใส่ใจหัวใจของตัวเอง ความทุกข์ที่เราแบกไว้ ไม่ได้เกิดขึ้น เพื่อทำร้ายเราเสมอไป แต่บางครั้งมันเข้ามาเพื่อบอกเราว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และถึงเวลาที่ต้องกลับมาใส่ใจตัวเองให้มากกว่าเดิม ถ้าเรามองความทุกข์ด้วยสายตาแบบนี้ ความทุกข์ก็จะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่กลายเป็นครูที่สอนเราให้เข้มแข็งและอ่อนโยนไปพร้อมกัน การใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ข่าวสารมากมาย และความคาดหวังที่กดดัน มักทำให้ใจเราสับสนและเหนื่อยล้า บางครั้งเราพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แต่กลับลืมถามตัวเองว่า ดีที่สุดเพื่อใคร และมันจำเป็นจริงๆ หรือไม่ การกลับมาถามใจตัวเองด้วยความจริงใจ จะทำให้เราเลือกเส้นทางที่เบาขึ้น และไม่ต้องแบกสิ่งที่เกินกำลัง ความเครียดไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดให้หมดไป เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ ไม่ผลักไส ไม่หนี และไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เหมือนคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เราไม่จำเป็นต้องลงไปลุยกับกระแสน้ำ แค่ยืนมองน้ำไหลไป ใจก็จะค่อยๆเข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนและผ่านพ้นเสมอ บางทีการฟังเสียงตัวเองเงียบๆก็เพียงพอที่จะคลายความเครียด ลองนั่งนิ่งๆหลับตา หายใจเข้าอย่างรู้สึกตัว หายใจออกอย่างเบาสบาย เพียงไม่กี่นาทีใจจะกลับมาสงบ และสิ่งที่เคยดูใหญ่โต ก็อาจเล็กลงจนไม่น่ากลัวอีกต่อไป อย่าลืมว่าการเมตตาต่อตัวเองก็สำคัญไม่แพ้การเมตตาผู้อื่น หลายครั้งเราดีกับคนอื่นมาก แต่กลับพูดกับตัวเองอย่างรุนแรง โทษตัวเองเกินความจริง ซึ่งสิ่งนี้ยิ่งเพิ่มความเครียดโดยไม่จำเป็น ถ้าเราเปลี่ยนมาพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ใจเราก็จะคลายลง และพร้อมจะมอบความอ่อนโยนนั้นต่อให้โลกภายนอกด้วย ทุกข์เกิดที่ใจ และดับที่ใจก็จริง แต่กุญแจที่จะไขไปสู่ความสงบนั้นอยู่ที่การฝึก ฝึกหายใจ ฝึกยิ้ม ฝึกปล่อยวาง ฝึกขอบคุณ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน เมื่อฝึกบ่อยๆ ใจจะจำเส้นทางนี้ได้เอง และเราจะค้นพบว่าความสงบไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ในใจเรามาตลอด เพียงแต่รอให้เรากลับมามองเห็น ในที่สุดเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะพบว่าความทุกข์และความเครียดที่เคยทำให้เราหนักใจ จริงๆ แล้วคือบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เราโตขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น จากนั้นเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่มั่นคงและอิสระ พร้อมจะเผชิญทุกสิ่งด้วยความสงบจากภายใน เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ เราก็ไม่ต้องวิ่งหนีมันไปที่ไหน เพราะการหนีไม่ได้ทำให้ทุกข์หายไป มันเพียงแต่ซ่อนตัวอยู่และรอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้ง การยอมรับความทุกข์อย่างอ่อนโยน เหมือนการยอมรับแขกที่มาเยือน คือก้าวแรกของการคลายความเครียด เราไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องกอดรัด แค่ต้อนรับมันด้วยความเข้าใจ แล้วมันจะจากไปเอง ความเครียดมักเริ่มต้นจากความคิดเล็กๆ ที่เราปล่อยให้มันเติบโตจนใหญ่โตเกินจริง เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนผิวน้ำ เราอาจเผลอมองมันเป็นคลื่นใหญ่ที่สถาโถม แต่ถ้าเรามองด้วยใจสงบ เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงระลอกเล็กๆ ที่พร้อมจะจางหายไป ดังนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกคือ มองความคิดและความรู้สึกอย่างเป็นกลาง ไม่ให้มันลากเราไปสู่ความกังวลที่ไม่มีที่สิ้นสุด การคลายความเครียดไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำให้ซับซ้อน หลายครั้งความเรียบง่ายต่างหากที่พาใจกลับมาสงบ การเดินช้าๆในสวน การฟังเสียงนกร้อง การมองดูท้องฟ้า หรือแม้แต่การยกน้ำขึ้นมาดื่ม ด้วยความรู้สึกตัว สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้มีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะมันพาใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ในอดีต หรือความกังวลในอนาคตก็จะเบาบางลงเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ความเครียดจำนวนมากไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ตรงหน้า แต่มาจากการเก็บสะสมสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การถือโทษ การโกรธ การเสียใจ กลายเป็นภาระที่เราสะพายไว้ตลอดเวลา แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้อภัย ใจเราจะเหมือนได้วางของหนักลง ความเบาสบายจะเข้ามาแทนที่ และความเครียดที่เคยกัดกินใจก็จะค่อยๆจางหายไป ความทุกข์ดับที่ใจ ไม่ได้หมายความว่า เราต้องทำให้ทุกสิ่งราบรื่นสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ด้วยความเข้าใจ เพราะชีวิตจริงไม่ได้มีแต่ความสุข มันมีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งหวังและผิดหวัง การยอมรับความจริงเช่นนี้ จะทำให้ใจเราแข็งแรงและยืดหยุ่น เราจะไม่หวั่นไหวเกินไปเมื่อเจอพายุ และจะไม่หลงลืมตัวเมื่อเจอวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส ลองมองดูว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้ทุกอย่างตามใจต้องการ แต่คือการสงบอยู่กับสิ่งที่มี การขอบคุณในสิ่งเล็กๆที่เราได้รับทุกวัน เช่นแสงแดดยามเช้า รอยยิ้มของคนที่รัก หรือแม้แต่ลมหายใจที่ยังดำเนินต่อ ความกตัญญูต่อสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ จะทำให้ใจเราคลายความเครียดได้ โดยไม่ต้องดิ้นรนหาสิ่งใหญ่โต เมื่อใจเราเริ่มสงบ เราจะเห็นว่าปัญหาที่เคยทำให้เราทุกข์หนัก ไม่ได้ใหญ่เท่าที่คิด เราจะมองมันด้วยสายตาใหม่ เห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น หรือแม้แต่ยอมรับได้ว่า บางปัญหาก็ไม่จำเป็นต้องแก้ เพียงแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ใจก็จะไม่ถูกเผาผลาญด้วยความเครียดอีกต่อไป ทุกข์เกิดที่ใจดับที่ใจวิธีคลายความเครียดจากใจ หลายครั้งที่เราเจอความเครียด ไม่ว่าจะเป็นงาน ความสัมพันธ์ หรือความคาดหวังของตัวเอง สิ่งเหล่านี้มักกดดันและทำให้เราหนักใจ แต่จริงๆ แล้วความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว มันเริ่มต้นและดับลงที่ใจของเราเอง วิธีคลายความเครียดจากใจที่ง่ายที่สุดคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าออกอย่างรู้สึกตัว มองสิ่งต่างๆ อย่างไม่ผลักไส ไม่ต้านทาน เมื่อเรายอมรับความจริง ใจก็จะค่อยๆ สงบลงเอง อย่าลืมว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ แต่คือการอยู่กับสิ่งที่มีอย่างเข้าใจและพอใจ การฝึกให้อภัย การขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว และการใช้ชีวิตเรียบง่าย จะช่วยให้ใจเราเบาขึ้นและคลายความเครียดได้ เพราะทุกข์เกิดที่ใจ และก็ดับที่ใจเช่นกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยเติมพลังใจให้ทุกวัน